อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา เอกองค์ศาสดา ทรงพระคุณเก้าประการ ทะลวงพ้นกิเลสมาร พระกมลสันดาน บริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ ตรัสรู้ชอบกระบวนการใน อริยสัจได้ ด้วยพระองค์เองแจ้งจริง เพียบพร้อมวิชชาอ้างอิง จรณะงามยิ่ง ทั้งเก่งทั้งดีครบครัน พระสุรเสียงจำนัน ไพเราะเสนาะกัน กังวานนุ่มนวลชวนฟัง พระเสด็จแดนใดยัง ธารธรรมไหลหลั่ง ดับร้อนชโลมโลกร่มเย็น ทั่วโลกธาตุรู้เห็น คุณโทษชัดเจน พระนำหมู่สัตว์ข้ามจร เป็นสารถีฝึกสอน เวไนยนิกร มิมีผู้ใดเปรียบปาน เป็นพระบรมศาสดาจารย์ ทวยเทพสักการ มนุษย์เชิดชูบูชา ตื่นจากกิเลสนิทรา ปลุกปวงประชา รู้กันรู้แก่กลมาร พระทัยแผ่เผื่อเจือจาน แจกธรรมเป็นทาน อำนวยโชคอำนวยชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระบาทบงกชทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลสุภผล พูนพิพัฒน์สวัสดี